สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ จะมาขอแชร์ประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ ในการกำจัดร่อง สิบเอ็ด นะคะ หรือ eleven lines นะคะ ที่อยู่ตรงหว่างคิ้วนะคะ เป็นคนชอบขมวดคิ้วตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็มันก็จะเห็นเป็นเส้นๆ บางๆนะคะ เวลาถ่ายรูปมันก็ดูไม่เห็นนะคะแต่ในช่วง สอง เดือนติดกันอาจจะแบบด้วยงานที่หนักขึ้นนะคะแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาจจะพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เครียดบ้าง ปิดโปรเจกต์เราก็มองกระจก พอมองปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นแบบเป็นร่องลงมาอย่างนี้เลยนะคะ คือมันจะเป็นแบบเหมือนภูเขาเลยอะ่ะ ก็คือตรงคิ้วตรงนี้ใช่ไหมคะ พอคิ้วปุ๊บแล้วมันก็จะบุบลงไปแล้วมันก็จะนูนขึ้นมา คือช่วงตรงนี้ แล้วก็เป็นหลุมลงไปอีกแล้วก็ขึ้นมาอีกเหมือนแบบเป็นร่อง สิบเอ็ด เหมือนที่เขาบอกจริงๆอะ่ะ มันเหมือนเลขหนึ่งวางคู่กันอยู่อย่างนี้เลยนะคะ อย่างมุมไหนก็คือแบบเห็นเป็นร่องเลย เราพยายามยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ออกมาแล้ว ยืดหน้าผากดึงหน้าผากแล้ว แต่พอเราปล่อยปุ๊บมันก็จะยู่ฟึบเข้ามาหากันทันทีเลย สิ่งแรกที่นึกถึงคืออะไรก็คือโบท็อกนั่นเอง <laughs> แต่บังเอิญว่าไปเจอพี่คนหนึ่งที่รู้จักกัน เขาก็บอกว่าเฮ้ยลองนวดหน้าดูก่อนไหม ก็ถ้าลองนวดแล้ว สอง เดือน สาม เดือน ห้า เดือนไม่เห็นผลหรืออะไรยังไงก็ค่อยไปโบก็ได้ยังไงก็ไม่เสียหลายอยู่แล้ว ก็ลองดูก่อนโดยวิธีธรรมชาตินะคะ ก็เลยอ่ะตัดสินใจงั้นเดี๋ยว เราเข้าหาธรรมชาติก่อนแล้วกันนะคะ ก็เลยไปนวดหน้านะคะ ซึ่งตอนเรานวดหน้าเราก็feel good มากเราก็รู้สึกแบบเออสบายผ่อนคลาย เราก็เลยลองมาศึกษาเองเพิ่มเติมใน YouTube และดูสลับกันไปมาดูว่าเออเขาทำยังไงบ้าง อันไหนเหมาะกับเราบ้างก็adapt ไปเรื่อยๆ ที่ทำเราก็จะรู้สึกเลยว่าแบบจับหน้าไปตรงไหนก็คือจะเจ็บไปหมดเลย น่าจะเส้นมันตึงมันรั้งมาก แล้วก็เจ็บไปหมดตั้งแต่แบบตีนผมไรผมหรือแม้กระทั่งหัวนะคะ คือมันจะเจ็บเหมือนช้ำๆอ่ะ เจ็บเหมือนช้ำอยู่ในหน้า คือกดลงไปตรงไหนก็เจ็บ เออพอเราเริ่มนวดหน้า กลายเป็นว่าในส่วนที่กากรามค้างเนี่ย มันรู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วก็อาการที่มันค้างก็คือไม่มีอีกเลยนะคะนี่แหละที่มาที่ไปนะคะ พอทำแล้วก็ตอนแรกเริ่มจากการนวดหน้าใช่ไหมทำแล้วก็เออรู้สึกดี รู้สึกว่ามันก็เริ่มผ่อนคลายจากตรงไหนที่มันเจ็บๆโอ้กว่าจะฝ่าฟันกันได้นะ ตรงไหนที่มันเจ็บๆก็เอ่อทำมาประมาณแบบสองอาทิตย์ก็ค่อยๆ เริ่มแบบความเจ็บเริ่มคลาย มาต่อด้วยลองศึกษาดูface yoga ทำแบบ exercise ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแบบทำควบคู่กันไปหลาย ๆ อย่างก่อนที่จะไปต่อขอแบบลืมทาครีมก่อนนิดนึงนะคะ น้ำแห้งไปหมดแล้ว เราก็จะทาไปเรื่อย ๆ นะคะ แล้วก็เมาส์มอยไปด้วยแล้วกันเนาะ เริ่มแบบก็เริ่มเอา face yoga เข้ามา ส่วนมากคนที่ตามนะคะ ก็มีทั้งกูรูทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติ การที่มันเกิด eleven lines ได้นะคะ มันก็มาจากการที่เราชอบแบบว่า ขมวดคิ้ว เป็นเรื่องของการที่เราดึงกล้ามเนื้อของเราเองนั่นแหละ มาไว้ในส่วนนี้ตลอดเวลา จนทำเป็นนิสัยจนมันจดจำหน้าตาตอนที่มันยู่เข้ามาอ่ะ ทีนี้ จากนั้นนะคะก็ทำมาเรื่อยๆทำมาประมาณเออเดือนกว่าๆแล้วจากตรงที่เจ็บๆอะไรทั้งหลายแหล่มันก็รู้สึกคลายมากขึ้นนะคะแต่ใดๆคือในช่วงหนึ่งเดือนนั้นอะ ร่องสิบเอ็ดมันก็ยังไม่หายมันก็คือยังแบบคือมันจะยู่เข้ามาอย่างเงี้ยตลอดทำตามอีกคนนึงเขาบอกให้กดกดกดตรงนี้กลายเป็นอยู่ๆแบบเนื้อฟูเขาจะให้กด เข้าไปลึกๆตรงนี้นะคะคือพยายามกดให้ถึงชั้นกล้ามเนื้อ ไม่ใช่กดผิวๆถ้ากดผิวๆบางทีมันจะเป็นการรบกวนผิวแล้วกลายเป็นสิวเออเดี๋ยวเท้าความไปก่อนแต่ระหว่างที่มีการนวดหน้ามีอะไรก็จะมีสิวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะร่องสิบเอ็ดเรายังไม่หายแต่ก็อย่างน้อยได้สุขภาพขึ้นมาอย่างน้อยให้ความรู้สึกฟีลว่าเลือดมันหมุนเวียนตั้งแต่นี้ขึ้นไปอ่ะมันก็น่าจะแบบเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพซึ่งอาจจากที่ฟังฟังมาเนี่ยเดี๋ยวเราสรุปให้ฟังนิดหนึ่งว่าการที่กล้ามเนื้อแถวเนี้ยไม่ใช่กล้ามเนื้อเส้นเส้นสิเนาะเส้นแถวเนี้ยคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยถ้ามันตึงนะคะมันก็จะรั้งขึ้นไปตั้งแต่แบบช่วงเนี้ยรั้งขึ้นไปตรงหน้าเลยแล้วพอมันรั้งมากกล้ามเนื้อมันหดมันเกร็งมันรั้งมันแบบ ยู่กันเข้ามาใช่ไหมมันก็จะเอ่อดึงผิวอะทำให้มันเหมือนกับว่าแซกหรือแบบย้อยคล้อยลงมาด้วยก็อารมณ์ประมาณนี้แหละก็เลยแบบอ่ะ เลยทำมาเรื่อยๆฝืนใจทำไปเรื่อยๆทั้งๆที่แบบว่าความ eleven lines ก็ยังไม่หายนะคะ แล้วก็จะเน้นแบบเวลาลงสกินแคร์ใช่ไหมเราก็จะเน้นนวดตรงเนี้ยให้มันฟูๆให้เดือนนิดๆนะคะตรงเนี้ยพอเริ่มเออทำท่าเนี้ยให้กดถึงชั้นกล้ามเนื้อแล้วก็หมุน นิดๆนะคะหมุนลงไปแบบคือกดลึกๆอะแล้วก็หมุนหมุนหมุนไปปรากฏพอทำสองวัน รู้สึกตรงนี้มันฟูขึ้นมาแต่คือต้องอาศัยความเพียรมากเลยนะจะบอกว่าช่วงแรกทำนี้คือแบบเช้าเย็น เวลาทำเนี่ยไม่ได้ทำเฉพาะหน้าอย่างเดียวมันก็จะนี่ตรงนี้ด้วยนะคะคอบ่าไหล่แล้วพอทำถูกจุดนะแล้วเหมือนมันเด้งมันฟูขึ้นมาพอฟูมันก็เริ่มแบบ พอเราเริ่มนวดเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเนื้อมันเริ่มเต็มขึ้นมาแล้วจากที่แบบมันเป็นร่องอย่างเงี้ยแต่มันก็จะฟูได้ประมาณห้านาทีสิบนาทีแล้วมันก็ฟีบมาเป็นร่องเหมือนเดิม แต่อย่างน้อยเราก็ยังรู้สึกว่าอ้าวมันมีพัฒนาการอยู่เด้อพยายามจะยืดกล้ามเนื้อแต่มันก็ยังไม่ไปก็มาเจอกูรูท่านหนึ่งนะคะก็เป็นคนญี่ปุ่นแต่ก็คือเขาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ย ลูกศิษย์เขาอะใช้พวกเทปแบบเทปทั่วไปเลยจ้าทุกคน รุ่นนี้เลยค่ะ สาม เอ็ม นะคะรุ่นแบบเทปติดแผลทำแผลอะไรเงี้ยคือเวลาผ่านไปประมาณเดือนครึ่งพอดีที่วันนั้นมีเวลาอยู่บ้านอยู่บ้านในช่วงกลางวันก็เลยแบบว่าเออลองดูไหมเดี๋ยวเราลองเอาเทป สาม เอ็ม เนี้ยมาแปะดูตัดสินใจลองดูแล้วกันอย่างน้อยก็ช่วงกลางวันเราอยู่บ้านถ้ามันคันหรือมันเป็นอะไรขึ้นมาเราก็รีบถอดติดไปประมาณสี่ชั่วโมงอันนี้คือติดช่วงกลางวันที่อยู่บ้านเนาะ สี่ชั่วโมงแล้วก็ลองถอดดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ตรงเนี้ยมันเรียบขึ้น ขึ้นเรียบขึ้นมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ก็เลยทำก่อนนอนนะคะพอทำก่อนนอนก็คือเราก็นอนประมาณอัดเลสเซแปดชั่วโมง แล้วตื่นขึ้นมาปุ๊บเลยรู้สึกแบบเฮ้ยตรงนี้มันเรียบขึ้นไปอีกแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเท่ากับว่าทำไปเอ่อสองวันกลางวันก็ประมาณห้าชั่วโมงอะไรประมาณนี้คือไม่ได้ทำทั้งวันอาจจะ สี่ห้า ชั่วโมงตอนกลางวันแล้วก็กลางคืนก็ยาว non-stop เลยนะคะเช้าวันที่สามใช่ไหมที่เราไปทำงานก็คือไม่ได้ติดไม่ได้ติดแล้วแต่ก็ตอนไปทำงานแล้วก็เวลามองกระจกก็แอบส่องอยู่เฮ้ยมันไม่ได้ยู่กลับมาอย่างนี้แล้วอะมันไม่ได้ยู่มาหน้าตาแบบนี้แล้วนะมันก็คือแบบอยู่ทรงในระดับหนึ่งเลยอยู่ได้ทั้งวันเลยอ่าหกวันเนี่ยคือเอ่อ day night เนี่ยคือสองวันใช่ไหมแล้วก็ที่เหลือแบบ four night นะคะคือเฉพาะกลางคืนสี่คืนแล้วออกมาก็จะได้ผลประมาณนี้เลยนะคะก็อาจจะแล้วแต่คนด้วยเหมือนกันบางคนอาจจะแพ้นะคะถ้าใครที่แพ้ก็อาจจะต้องแบบลอง search หาไอเทปที่เขาบอกดูแล้วกันคือมันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไร frownies ก็คือจะเป็นเทปแบบสำหรับติดหน้าโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้หาซื้อที่ไหนนะคะแต่ก็ search ไปก็น่าจะเจอแต่ว่าส่วนตัวนี้ยังไม่แพ้ตัวนี้ก็ติดมาเจ็ดวันแล้วแหละก่อนจะมาทำคลิปก็เจ็ดวันพอดีอาทิตย์หนึ่งนะคะก็ได้ผลประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็หน้าสด ร่องก็คือแบบโอ้หายไปถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละตื่นขึ้นมาปุ๊บสิ่งแรกที่ทำก็คือลอกเทปออกพอลอกออกปุ๊บเราก็จะต้องแบบทำความสะอาดทันทีใช้พวก micellar อะไรเงี้ยเช็ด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 เสร็จแล้วก็เอาอ่ามอยเจอไรเซอร์ลงนิดนึงแล้วก็แบบถูๆตึงๆตึงๆอะไรเงี้ยให้มันคลายๆอย่างเงี้ยนะคะจะติดให้ดูนะคะว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราติดกันยังไงบ้างอ่ะเอ่อแอบซื้อมาสองขนาดนะคะอันนี้ก็จะบางกว่า ลองติดช่วงกลางวันซ้อมดูก่อนได้นะแต่ถ้าใครแบบรู้สึกคันๆอะไรยังไง เหมือนจะแพ้ก็รีบถอดแล้วก็ทำความสะอาดนะคะแต่ส่วนตัวยังไม่แพ้เนาะใครจะทำก็ลองดูได้ลงทุนหลักสิบจริงๆนะคะพอซื้อมาเท่าไหร่สามสิบบาทหรือว่า สามสิบ สามสิบสามบาทอะไรประมาณนี้นะคะไม่กี่ตังค์ อ่ะก็คือจะใช้อันเล็กตรงนี้ก่อนเพราะเราจะเน้นร่องสิบเอ็ดเนาะ เราก็จะติดประมาณนี้นะคะอารมณ์ประมาณนี้ตรงไหนที่มีปัญหาที่เราอยากจะ fix มันนะคะอยากจะแก้ไขมันก็ เนี่ยค่ะติดเข้าไปคือเหมือนกับว่าเวลาที่เราติดเทปเนี่ยจากที่เข้าใจเนาะก็คือมันจะเป็นเหมือนการล็อกกล้ามเนื้อให้มันเข้าใจอีกแบบหนึ่งว่ามันควรจะอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วทีนี้ต่อไปนี้มันก็จะแบบ มันจะจดจำไม่ได้ว่า เออหน้าหน้าขมวดคิ้วเป็นหน้ายังไงคือเราจะล็อกมันไว้อย่างนี้ เราก็พยายามเตือนตัวเองด้วยว่าอย่าขมวดคิ้วเพราะถ้าเราไม่ขมวดคิ้วมันก็จะไม่เป็นร่องไงทุกคน อันที่สองโอ้ ฉีกอันที่สองนะคะก็ เนี่ยติดประมาณนี้ สำหรับใครที่ไม่ได้นวดไม่ได้แบบทำอะไรเลยอยู่ๆก็จะไปติดเลยก็คือไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นผลได้ขนาดไหนเหมือนกันนะคะอาจจะมาค้นพบวิธีนี้คือมันผ่านการนวดหน้ามาเป็นเดือนแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นนะคะก็ใช้อันใหญ่นะคะ จะว่าไปถ้ามันแบบต้องทำทุกคืนก่อนนอน จนแบบเราเรียกว่าจดจำ กล้ามเนื้อเราจดจำตำแหน่งกันอยู่ประมาณนี้แล้วอ่ะ มันก็ คือความเหี่ยวมันก็คงไปตามวัยอะเนาะแต่ว่าเรื่องความที่มันย่นผิดปกติมันก็คงน่าจะคลายระดับหนึ่งเนี่ยสมมติถ้าเรายืดไปเยอะอะแล้วพอพอเราติดเทปไปแล้วกลัวมันแบบเนี่ยทับลงมาอย่างเงี้ยจะเป็นรอยเทปอะอันนี้ก็หาพิกัดส่วนตัวเองนะคะก็ศึกษากันไปศึกษาตำแหน่งฮวงจุ้ยดูแล้วกันเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยนอนถ้านอนก็ไม่เหมือนกันบางคนชอบนอนตะแคงหรืออะไรยังไงมันออกมามันมีผลยังไงไหมก็พยายามแบบศึกษาด้วยตัวเองแล้วกันเพราะว่าจะแนะนำแบบเฉพาะบุคคลไม่ได้เนาะ อันนี้เอาแบบว่าของตัวเองนะคะ ส่วนตัวชอบนอนตะแคงเด้อ แต่ก็ช่วงเนี้ย จะพยายามนอนหงาย <laughs> ก็แบบเหมือนดึงก็ออกไปนิดนึงพออะไรอย่างเงี้ยให้มันยืดๆนิดนึงนะคะสมมติว่าบางทีบางคนทำแล้วเฮ้ยตื่นมาทำไมหน้าฉันเป็นรอยเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้รู้ซะว่าทำแบบนี้ยังไม่โอเคกับเรานะคะแล้วก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปซึ่งถ้ามันเป็นรอยแล้วมันหายไหมก็หายอยู่นะคือพยายามนวดนวดอ่านวดนวดคลึงๆมันให้มันฟูขึ้นมันก็จะหายอยู่นะคะอย่างเงี้ยเวลาเราจะยู่หน้าผากมันก็เหมือนกับว่า มันมันยู่ไม่ค่อยไปแล้วมันกล้ามเนื้อมันถูกลังไว้อย่างเงี้ยพอเราจะแบบขมวดคิ้วปุ๊บมันไม่ไปแล้วไงทุกคนมันจะแบบ ขมวดยังไงอะมันแบบ คือเกร็งแล้วมันก็แบบไม่ไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้เขาจดจำในมุมนี้เขาไว้สะเถิดอะไรเงี้ยอ่ะก็ติดไปอีกค่ะกันไว้ค่ะ โอเคเนี่ยคืออย่างเงี้ยมัน จะขมวดคิ้วก็ยากแล้วหรือจะแบบเขาเรียกอะไร ยักคิ้วขึ้นข้างบนเหรอ ก็คือแบบงงไงคือมันก็จะงงแล้วมันก็จะเหมือนโดนล็อกอะแล้วมันทำไม่ได้แล้วอะตื่นขึ้นมามันก็จะเรียบขึ้นมาเลยนะคะก็อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะคะที่มาแชร์นะคะอาจจะยาวนิดนึงนะคือไม่ใช่กูรูนะก็ศึกษาไปเรื่อยๆเหมือนกันตอนนี้พอใจในผลงานค่อนข้างมากแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงจะอธิบายแล้วก็มีอินเสิร์ตรูปมาประกอบด้วยแล้วกันนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันก็มีคำถามถามมาได้นะคะ
เอาละค่ะตามสัญญานะคะมาพบกับภาพร่องสิบเอ็ดนะคะหรือ eleven lines ของเรานะคะนี่ก็จะเป็นในช่วงที่มีการนวดหน้าอะไรอยู่นะคะแล้วก็ทำโยคะไปด้วยแต่ก็ยังเห็นร่องสิบเอ็ดอยู่นะคะเห็นไหมบอกแล้วว่าพอมีร่องสิบเอ็ดปุ๊บจะทำให้รู้สึกเหมือนโกรธใครตอนนี้นะคะเราก็ค้นพบวิธีที่ทำให้เนื้อฟูขึ้นมาแล้วนะคะจะสังเกตได้ว่านะคะเราลองนวดอยู่ข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งมันก็ยังเป็นร่องอยู่นะคะทีนี้พอนวดพร้อมกันเห็นไหมเต็มขึ้นมาทั้งสองข้างเลยค่ะแต่ใดๆคือพอตื่นเช้ามาก็กลายมาเป็นหน้ายู่เหมือนเดิมนะคะก็คือมันไม่คืนนะคะ มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อฟูได้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแค่นั้นนะคะ พอมีร่องนั้นหน้าตาจะดูเครียดมากเหมือนสรรพากรเรียกเก็บภาษีย้อนหลังประมาณสิบปีนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีความใจชื้นใจฟูอยู่บ้างนี่นะคะพอเราตีๆให้มันขึ้นมันก็จะขึ้นมาเรียบประมาณนี้เลยนะคะ แต่น่าเสียดายที่มันอยู่ได้แพรบเดียวนะคะแล้วเราก็ต้องกลับมาหน้ายู่เหมือนเดิมทีนี้เราก็เลยค้นหาวิธีเพิ่มเติมซึ่งก็ได้การติดเทปขึ้นมานะคะ อันนี้นะคะก็คือการติดเทปคืนแรกเลยนะคะขึ้นมาก็ลงไปประมาณนี้แล้วนะคะก็ยังถือว่าใจชื้นใจฟูอันนี้คืนที่สองนะคะค่อนข้างเรียบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะคะคือเรียบมากนะคะ ประมาณว่าไม่เห็นหน้าตัวเองแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ เห็นแต่ร่องนะคะ เช้าวันที่สามนะคะ โอ้โห เรียบเด้งฟูขึ้นมาเลย และรูปนี้นะคะ หก วันนะคะ หลังจากติดเทปนะคะ ติดมาด้วยกัน หก วันนะคะ จะถ่ายมุมไหนก็ไม่เห็นร่องแล้วนะคะ ความจะไม่มีร่องถ่ายมุมไหนก็ไม่เห็นค่ะ แต่ความจะมีร่องนะคะ ถ่ายยังไงมันก็เห็นนะคะ อันนี้นะคะคือเรียกว่ามาจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลกับทุกคนไหม แต่ยังไงใครลองแล้วได้ผลยังไง หรือไม่ได้ผลก็แชร์กันบ้างนะคะ
ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ